สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาท่านผู้ชมมาชมบ้านในโซนนิคมอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาที่พักที่สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวก และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมรอบโครงการ และก็ไม่ควรพลาดที่นี่เลยค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าธนาวัลย์สี่บ่อวินค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งเลยนะคะ ทั้งเครือสหพัฒน์และก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองค่ะ สำหรับภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟหลายแห่งเลยค่ะ มีห้างสรรพสินค้าค่ะ ทั้ง เทสโก้ โลตัส บ่อวิน และโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินค่ะ และยังอยู่ใกล้กับสถานพยาบาล อย่างเช่นโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินอีกด้วยนะคะ โครงการนี้ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงบ้านที่มิวพามาชมแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับหนึ่งแปดเก้า ค่ะ เป็นบ้านแฝดสองชั้น มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบห้า ตารางวานะคะ เมื่อเราเข้ามาจากด้านหน้าของตัวบ้าน จะพบกับห้องรับแขกขนาดใหญ่ค่ะ ท่านสามารถที่จะวางชั้นวางรองเท้าไว้ที่มุมด้านหน้าบ้านได้ อีกมุมนึงค่ะ ก็วางชั้นวางทีวี เครื่องเสียงต่างๆ อีกด้านหนึ่งก็สามารถวางโซฟา เก้าอี้ต่างๆ และก็ตู้โชว์ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเป็นโซนที่ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารร่วมกันได้ค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หกถึงแปด ที่นั่งได้สบายๆเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารได้ค่ะ หรือจะเปิดประตูออกไปแล้วต่อเติมพื้นที่ด้านหลังใช้เป็นพื้นที่ครัว เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ และที่ชั้นหนึ่งยังมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ ที่บริเวณใต้บันไดของบ้านหลังนี้มีห้องเก็บของสามารถใช้ในการเก็บของได้นะคะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะทำงาน วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ที่ห้องนี้จะมีหน้าต่างทั้งหมด สอง ด้านด้วยกันนะคะ สามารถเปิดรับลมระบายอากาศ และก็รับแสงแดดจากธรรมชาติได้ค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไประเบียงบริเวณหน้าบ้าน รับลมสบายๆตอนเช้าได้เลยนะคะ ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีความกว้างไม่ต่างจากห้อง Master Bedroom เลยนะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ หก ฟุตได้เลยค่ะ อีกมุมนึงก็สามารถวางชั้นวางทีวีได้ วางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ หรือถ้าเกิดท่านจะทำห้องนี้นะคะ ให้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องพระก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านธนาวัลย์ สี่ เริ่มต้นบนถนน หนึ่งศูนย์สามสอง ข้างโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวิน ขับตรงไป ห้าจุดสี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ท่านไหนที่กำลังมองหาที่พักที่เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ควรพลาดที่นี่จริงๆเลยใช่ไหมคะ สนใจค่ะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และนัดดูสถานที่จริงกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้คำปรึกษา และที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยและนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการรอทุกๆท่านอยู่นะคะ ว่าแต่ อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ